และวิดีโอนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมเอารถเกี่ยวคูโบต้าครับมาเกี่ยวลุยน้ำในแปลงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็เจ้าของที่เขาจ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เขาบอกว่าให้มาเกี่ยวให้หน่อยนะครับ เป็นข้าวนาปังนะครับ ที่ชาวบ้านเขาทำไว้นะครับผมไม่รู้นาปังหรือนาปีแต่ก็ทำไปก่อนเนาะท่านผู้ชมจะเป็นยังไงครับไปดู let's go ไปเลย อ่าเดี๋ยวเอาคูโบต้ามาก่อนแล้วกันนะอุ้ยไม่ใช่คูโบต้า แหมก็พูดไป อืมคูโบต้ามาก่อนเลยละกัน วันนี้จะเอามาคันเดียวก็พอนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เอาเป็น มันจะมีตู้ไม่แอร์กับตู้แอร์ท่านผู้ชมเราเอาตัวไหนดี เอาตู้แอร์ไหมตู้แอร์แล้วกันนะอุ้ยตู้แอร์แล้วกันนะครับผม อ่าตู้แอร์กับตู้ไม่แอร์มีตู้แอร์แบบแต่งด้วยนะแต่งองค์ทรงเครื่องนะไม่ใช่ทรงเครื่องนะครับผม <laughs> นะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเอาปากมาด้วยแล้วกันนะครับผมแน่นอนครับว่าต้องมีปากท่านผู้ชมครับแม่ไม่มีปากมาไม่ได้นะท่านผู้ชมอ่ะ ไม่มีปากมาไม่ได้นะเกี่ยวไม่ได้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับก็ตัวจะดิวลิ้นพัน ก็จะต้องมีตัวลากนะครับผมที่เป็นตัวลากหากินของเรานั่นเองละกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ว่ากันไปนะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็จะเอาเป็นรถไถลากแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับหรือจะเอาเป็นอะไรก็ได้นะที่ที่มันสามารถลากได้นะครับผม นะ เอารถอีแท็กลากก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อ้าว อ๋อรถจอห์นเดียร์คันนี้ไงที่มันอยู่ในฟาร์มยี่สิบสองอ่ะ ใช่ปะอ่าคันนี้แหละ คันเดียวกันเลยเนี่ย นะครับผมแล้วก็เราจะเอาคันนี้ไปทำงาน เอาเอาจอห์นเดียร์แล้วคูโบต้าลากเอ้ยรถไถเอ้ยรถเกี่ยวคูโบต้าก็ต้องเป็นรถไถคูโบต้าดินอนลากนะเออแต่ว่าวันนี้ฝนตกนะครับผมไม่รู้ว่าจะ มาเกี่ยวได้หรือเปล่านะตามจริง ฝนตกขนาดนี้คือ ไม่น่าจะออกได้นะ คือมันต้องรอฝนหยุดแล้วก็แดดออกด้วยนะครับผม แล้วก็รอข้าวมันแห้งก่อนนะไม่งั้นมันตะแกรงมันจะร่อนไม่ได้นะครับคือเม็ดข้าวมันจะออกมาพร้อมฟางเอาง่ายๆนะครับผม สาเหตุที่เขาไม่เกี่ยวตอนฝนตกอ่ะก็คือเม็ดข้าวมันจะออกมาพร้อมฟางนะครับผม นะ ลมอ่ะมันจะเป่านะครับ ลมมันจะเป่าฟางออกนะครับ คือเครื่องตีมันจะตีตีตีให้เม็ดข้าวมันหล่นนะครับผม แล้วก็ พอมันหล่นเสร็จปุ๊บ ข้าวมันจะหนักนะครับแล้วลมก็จะพัดฟางออกนะครับ ลมก็จะพัดฟางออก นะครับผมก็คือ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ลมพัดฟางออกเลย คือฟางอ่ะมันจะ คือข้าวมันจะถูกร่อนนะพอมันตีเสร็จปุ๊บมันจะถูกร่อนลงไปข้างล่างใช่ไหม ถูกร่อนลงไปข้างล่างแล้วฟางก็จะถูกดันออกไปข้างหลังนะครับแล้วก็ถูกลมเป่าออกนะครับผม รถเกี่ยวเขาต้องขึ้นข้างหน้าใช่ปะ <laughs> คูโบต้าเขาจะชอบเดินหน้าขึ้นนะครับผม เดี๋ยวช่วงประมาณพฤศจิกายนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ สำหรับอ่าเดี๋ยวถ่ายนาตัวเองนะทางคนอื่นไม่ได้ถ่ายนะครับผม ไป รถเกี่ยวคูโบต้าแล้วก็จะเป็นรถไถคูโบต้านะครับท่านผู้ชมครับแหม โอเคครับผมเดี๋ยวเราต้องไปเกี่ยวนะครับไม่รู้ว่าฝนตกจะเกี่ยวได้หรือเปล่าแต่ต้องรอดูนะครับผม แต่ว่าฝนมันไม่ค่อยแรงอ่ะแต่ฝั่งนู้นมืดมาเลยนะโอ้โหมืดตึ๊บเลยฝั่งนี้สว่างหน่อยนะครับคิดว่าน่าจะตกไม่น่าจะนานนะครับผม ฝั่งนู้นมืดตึ๊บเลยว่ะ เกี่ยวไม่ได้เลยนะฝั่งนู้นนะแต่ฝั่งนี้สามารถเกี่ยวได้นะครับท่านผู้ชมครับ เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ เกี่ยวลุยฝนไปเลยเกี่ยวลุยฝนไปเลย อีกเอาละสวัสดีครับอย่าไปยุ่งกับมันนะยอย โอ้โหแม่งโดนชนนะมันชนไม่เอาทรงเราเลยนะไอ้พวกเนี้ย เราอย่าไปหายุ่งกับ เอ ไอ นะท่านผู้ชม เอ ไอ เกมเนี้ย หลีกได้หลีกนะเลี่ยงได้เลี่ยงนะอย่าไปหายุ่งนะเอ้ยอย่าไปหายุ่งนะ รถอันนี้เราคว่ำนี่คือเราซวยนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  ถ้ารถเกี่ยวเราคว่ำเราซวยนะท่านผู้ชม เอาแล้วเราไม่ล็อกไว้วะ ใจเย็นใจเย็น เออวะไม่ล็อกไว้วะ ผมนี่ก็โง่เนาะ เอาขึ้นดิเฮ้ยไอหางนะมึงไม่ขึ้นละเอา เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้นั่นไปก่อนไอ้นั่นไปก่อนไอ้นั่นไปก่อน โอ้ยสองคันสองคันท่านผู้ชมหลีกไม่หลีกเว้นก่อน โอเคโอเคไปเลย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 เฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะชนเราหรือเปล่าวะ โอเคขอบคุณพระเจ้าอุ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งมานะเว้ยไอ้กล้องนี่ก็จ้าอะไรไม่รู้ ถ่ายบ้าอะไรไม่รู้เนี่ย ฝนก็ตกนะครับผมแม่รู้สึกว่าจะได้เดินเข้าด้วยซ้ำนะคือฝนตกกับผมไม่กลัวหรอกแต่ว่าผมสงสารข้าวของชาวนานะครับผม เพราะว่าเราจะต้องไปเกี่ยวให้เขาแบบว่าฝนตกอ่ะมันมันข้าวมันไม่ได้ข้าวนะครับผม มันได้เราได้งานแต่ว่าเขาอ่ะไม่ได้ข้าว อ่าขึ้นมันขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละนะครับผม เนาะเราอ่ะได้งานแน่นอนครับเราเกี่ยวไปเลยเราได้งานอยู่แล้ว รู้สึกว่าตรงนี้จะได้ลงเดินนะเนี่ยหรือว่าไม่ต้องเดินลงวะย้ายไปเลยลากไปเลยก็ได้ โอเค ปึ๊บอ่ะ เฮ้ยโดนปะเนี่ย โดนดิเหลืออะไรอ่ะ โดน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 ลงเลยลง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 อันตรายอะอย่าเสี่ยงครับผม มันไม่ไกลหรอก เดินแค่นี้เองนะครับผม โอ้ยผมเปียกหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชม เอออ่ะ ลงเดินดีกว่า เฮ้ย ลงเดินดีกว่าเนาะ ไปเดี๋ยวรถเกี่ยวเอาอันนี้ไปเก็บ เดี๋ยวเราขึ้นก็มาขึ้นตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้ก็ได้ เออเวลามาขึ้นก็มาขึ้นตรงนี้แล้วรถลากเขาจะมายังไงมาได้อยู่หรอกเนาะ นะครับผม ซูมสักหน่อยก่อนท่านผู้ชม ชุบะนี่ เอออันนี้ลอย เขากำลังจะทำนานะครับนาปีนะครับผม ไปเราลงเหยียบให้เขาไปเลย <laughs> เดี๋ยวแปลงนี้เราก็จะมาเกี่ยวแล้วในอนาคตนะครับผมน่าจะมาเกี่ยวเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะ วันนี้นะ โอ้โห ปื้อมันเดินเร็วจังวะ ตามจริงมันเดินประมาณแค่นี้ เออเดินประมาณแค่นี้ประมาณเจ็ดประมาณแปดอ่ะ โอ้โหทางลงลงตรงไหนอ่ะ คือเจ้าของนาก็บอกว่ากางร่มมาเลยอ่ะ นะครับผมเจ้าของนามันยังกางร่มมาเลยอ่ะ อือเนี่ยมันเดินประมาณนี้แหละของจริงอะเนาะ นะครับผมก็อ่ะเราหลบมาสักหน่อย ลงตรงไหนว่า ฝนก็ตกกับลุงเอ้ยมันจะลงได้ปะเนี่ย เดี๋ยวไปลงฝั่งนู้นเลยก็ได้ปะ ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะชันนะครับผม ลงฝั่งนู้นเหมือนจะไม่ชันนะครับ โอ้โหแล้วดูนาด้วย <laughs> มันจะเป็นหลุมด้วยนะ มันจะเป็นหลุมด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าจะได้อะนะ ไม่น่าจะได้เพราะมันฝนตก โอ้โห ฝนตกว่ะลุงเอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย น่าจะต้องรอเนาะลุงเนาะ น่าจะต้องรอว่ะท่านผู้ชม โอเค เห็นไหมเกี่ยวไม่ได้เกมมันไม่ให้เกี่ยว เฮ้ยค้างค้างโอ้โห มันเกี่ยวไม่ได้นะโอ้โหย้ายมาแต่เกี่ยวไม่ได้อะไรวะ โอ้โหย้ายมาแต่เกี่ยวไม่ได้มันเกี่ยวไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เอาไงดีวะ เอาไงดี เดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วกันเอาเป็นวิดีโอหน้าแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ วิดีโอนี้ย้ายมาเฉยๆแล้วกันเนาะ เอาไหม เอาเป็นวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าไหม เอาเป็นวิดีโอหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวรอฝนตกแล้วเอ้ยรอฝนหยุดแล้วกันเนาะ โหอะไรวะ ไม่ได้วะ เปียกเกินลูกพี่ เปียกไปเปียกไปเอาอดใจรอสักแป๊บนึงเอาเป็นวิดีโอหน้าแล้วกัน โอ้โหมีเถียงนาให้ให้อยู่ปะเนี่ยลุงเอ้ย มันไม่ได้มันเกี่ยวไม่ได้ดิท่านผู้ชม เกี่ยวไม่ได้ ลุง หลบใต้ต้นไม้เนี่ยเพราะว่าฝนไม่แรงนะครับฝนไม่แรงแต่ว่า มันเริ่มเปียกแล้วอะ ฝนไม่แรงนะแต่ว่าเปียกแล้วนะครับ เอาเป็น เอาเดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนนะลุงเด้ออ่าเดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนโอ้โหนา นาก็ มีน้ำเหมือนกันนะดูดิ มีน้ำนะท่านผู้ชม นาก็ รอฝนหยุดก่อนเดี๋ยวรอแดดออกสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันต่อวิดีโอหน้าว่า เราจะ เกี่ยวได้หรือเปล่าเนาะสำหรับแปลงนี้เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาให้เสร็จเลยครับสวัสดีครับ